เรื่องครับของนนท์เนี่ยหยิบยกเรื่องราวของ F1 นะครับหรือว่า Formula One มาฝากกัน
Formula One
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับว่า Formula One เนี่ยก็เป็นกีฬาที่เขาเรียกว่าบนท้องถนน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกชนิดหนึ่งที่อยากจะบอกว่ามันเป็นกีฬาที่สังคมจริงๆนะครับคนที่แบบถ้าพูดตรงๆคือคนมีระดับจริงๆ จะเล่นกันโดยเฉพาะในเมืองไทยอย่างนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ครับเราหยิบยกเกี่ยวเรื่องราวของ
ค่ะ
F1 ทางน้ำกีฬาทางน้ำมาฝากกันจะเป็นยังไงนั้นนะครับเราไปติดตามจากรายงานพิเศษครับจากคุณวราภรณ์เหลืองสวัสดิ์ครับรออยู่ครับ
ไปเลยครับ
ขึ้นชื่อว่าเรือ F1 ค่ะ คุณผู้ชมก็ต้องคิดว่าเป็นกีฬาของผู้ชายที่มีความกล้ามีความท้าทายค่ะ แต่แท้จริงแล้วค่ะ ผู้หญิงก็สามารถเล่นได้เช่นกันเหมือนกับพี่จั๊กจั่นดวงจันทร์ค่ะ ที่เป็นนักแข่งเรือ F1 หญิงเดี่ยวในเมืองไทย
เรือ Formula1 สุดยอดกีฬาแห่งความเร็วบนน้ำสามารถทำความเร็วได้ถึง 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วของเรือระดับนี้บอกเลยว่าไม่มีเบรกค่ะ และนักแข่งเรือ F1 ลำนี้ของไทยก็เป็นผู้หญิงคนเดียวในเมืองไทยอีกด้วย นั่นก็คือพี่จั๊กจั่นดวงจันทร์ผดุงเจริญ ซึ่งการขึ้นมาเป็นนักขับเรือ F1 ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ
ที่บ้านนะคะตั้งแต่รุ่นคุณปู่กับคุณพ่อค่ะก็ชอบเล่นกีฬาทางน้ำนะคะแล้วก็เราก็คือเกิดมาเราก็สัมผัสกับชีวิตที่อยู่กับสายน้ำแล้วก็เกี่ยวกับกีฬาทางน้ำตั้งแต่พวกเป็นเรือหางยาวเจ็ตสกีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จนมีประมาณสัก 10 กว่าปีที่แล้วค่ะคุณพ่อก็จัดแข่งขันเรือค่ะก็เป็นเรือหางยาวแล้วก็คุณพ่อก็นำเรือ Formula1 นะคะมาแข่งที่งานนมัสการหลวงพ่อพระพุทธโสธรด้วยเราก็ สัมผัสมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะแล้วก็พอที่เวลาพี่ๆนักขับที่เขาซ้อมกันแล้วเราก็แบบเล่นสกีน้ำอยู่เล่นเจ็ตสกีอยู่เราก็ ขอแบบลองขับมั่งลองที่แบบว่าลองซ้อมขอวอร์มเครื่องบ้าง ความรู้สึกตอนแรกที่ลงสนามครั้งแรกก็มันก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเราก็เพิ่งลงสนามครั้งแรกแล้วก็นักแข่งทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ชายหมดแล้วเราเป็นผู้หญิงคนเดียว
มาดูในมุมมองของพี่จั๊กจั่นว่าทำไมเธอถึงได้ชื่นชอบเรือ F1
จันชอบตรงเสียงนะคะ คือจันมีความรู้สึกว่าเสียงมันเร้าใจคือมันฟังดูมันเพราะแต่มันถ้าฟังดีมันจะแฝงด้วยความดุ ถามว่ายากไหมจริงๆก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายค่ะเพียงแต่ว่าเราก็ต้อง รู้เกี่ยวชินเกี่ยวกับเครื่องเรือด้วยค่ะเราต้องรู้ว่าเรือต้อง control ยังไงบ้างเพราะว่าก็คือจะไม่เหมือนเจ็ตสกีเจ็ตสกีจะเป็น hand แล้วเราบีบอย่างเดียวใช่ไหมคะแต่ว่าเรือ Formula One นะคะก็จะมีพวงมาลัยแล้วก็ตรงพวงมาลัยจะเป็นปุ่ม control บังคับเครื่องเรือค่ะให้เครื่องเรือกระดกขึ้นหรือกระดกลงในการทำความ speed ความเร็วอะค่ะ
สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทางแฟนเพจสิงห์ TWSF ซึ่งพี่จักรจันทร์มีโปรแกรมแข่งขันในเมืองไทยหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นสิงห์ Thailand Water Sport Festival 2014 สนามแรกในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ที่ชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรี และการแข่งขันเก็บคะแนนสะสมในงานประเพณีลอยกระทง ในวันที่ 7 และ 8 พฤศจิกายนที่จังหวัดฉะเชิงเทรา วราภรณ์ เหลืองสวัสดิ์ โมโน 29 รายงานค่ะ
นี
ดูเหมือนว่าคุณวราพรผู้
่
อยากลองนะคะ
สื่อข่าวโมโน 29ของเราเนี่ยพยายามอย่างมากเลยที่จะเข้าไป
อ่า <laughs> ตรงนี้
และมีส่วนร่วมในการสตาร์ท
ใช่นะครับ
ค่ะ จริงๆก็ยากนะคะ
โอ้ยจุด
ยากเหมือนกันต้องฝึกฝนแล้ว
แล้วความจริงแล้ว
ทำไมคุณพ่อ
ก็ใช้ความชำนาญ
ถ้า จะว่าไปนะสำหรับคนที่แข่งเรื่องของความเร็วก็ต้องเป็นคนที่รักความเร็ว
อ่า
แล้วก็เวลาแข่งขันหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความเร็วเนี่ยมันจะหลั่งสารชนิดหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ไม่ใช่เอนโดรฟินนะเป็นอะดรีนาลีน
อ่า
ค่ะ
อ๋อ